บ้างคะ
ครับเรื่องราวอย่างนี้ฮะพอดีว่าเมื่อวานเนี่ยผมก็เข้าใจว่าทุกช่องเนี่ยเขาก็ออกออกข่าวไปนะเกี่ยวกับน้องไปอยู่ปอยเปตหรือประเทศกัมพูชาปรากฏว่าน้องเนี่ยเขาเห็นในข่าว เขาว่าเอะ เขาก็พูดง่ายน้องเนี่ยเป็นแม่ค้าออนไลน์ก็เลี้ยงครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็ทำมาหากินกับแฟนเขาเนี่ยที่มาวันนี้ครับ เขาก็เอกเขาก็ประสานผมมาในทางเพจนะครับอยากกินแกงกินสะพานใหม่ก็ได้มีเขาบอกว่าพี่คิง จริงๆแล้วอ่ะ ไอ้รูปใน ไอ จี หรือใน เฟซบุ๊ก เนี่ยยืนยันว่าหนูเนี่ยไม่รู้เรื่อง คิดว่าผมคิดว่าคุยกับน้องเนี่ยกับครอบครัวน่าจะเป็นการแอบอ้างฮะเอารูปน้องมาใช้ประโยชน์เพื่อหลอกพี่น้องประชาชนให้หลงเชื่อหรือหลงไปปอยเปตหรือประเทศกัมพูชาครับตอนนี้ฮะน้องยืนยันว่าไม่ใช่รูปน้องก็ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจเพราะเกี่ยวกับธุรกิจ ขายออนไลน์อยู่ทุกนี้เดี๋ยวมันจะเสียหายผมก็เรียนพี่น้องประชาชนเลยครับก็น้องทำมาหากินก็ให้ติดต่อขายของน้องเหมือนเดิมตอนนี้ตัวจริงออกมาแล้วว่าเรื่องนี้น้องไม่รู้เรื่องแล้วน้องก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.ดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้จะให้น้องพูดว่าเรื่องราวเป็นยังไงฮะเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ พูดดังๆฮะ
ค่ะ ก็คือหนูเพิ่งรู้ข่าวเมื่อวานตอน สิบเอ็ดโมงค่ะ แล้วหนูก็ได้มีการไปแจ้งความไว้เลย ก็คือหนูโดนเอารูปไปใช้ไปแอบอ้างว่าเป็นน้ำอิง แต่จริงๆแล้วหนูไม่ใช่น้ำอิง หนูชื่ออุ๋งอิงนะคะ
ชื่ออุ๋งอิง
ใช่
ชื่อเล่นอุ๋งอิงชื่อจริงชื่ออะไรครับ
นัชดาค่ะ
รัชดา แล้วแล้วไอไอจีนั้นน่ะที่มันไปใส่ว่าเป็นน้ำอิงอ่ะ
อันนั้นก็ไม่ใช่จีจริงค่ะไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ของเธอ ไอจีของเธอมีต่างหาก
ใช่ค่ะ
อ่า
แสดงว่าเขาเอาเฉพาะรูปไปโพสต์ว่าเป็นบัญชีเขา
ใช่ค่ะคือเหมือนเขาสร้างบัญชีใหม่มาเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็แบบ
เขาดึงรูปไป
ดึงรูปไปหมดเลย
เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับเราไหมคะในการที่
เคยหลายครั้งแล้วค่ะ แล้วหนูก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว แต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ กว่าทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ไอ้ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าวันนี้พูดได้เลยว่าที่น้องออกมาเนี่ยก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจเพราะว่าน้องไม่รู้เรื่องนี้ก็เหมือนที่น้องให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่ามีการแอบอ้าง นะ มีการแอบอ้างใช้ไอจีน้องเนี่ย มิจฉาชีพไปหากินแต่เมื่อกี้น้องก็บอกพี่ๆนักข่าวแล้วว่าน้องเนี่ยโดนบ่อยแต่ผลกระทบครั้งนี้ มันเยอะ ทำให้ธุรกิจหรือการ บริหาร ธุรกิจเขาเนี่ย ผู้ขายเนี่ยคิดว่าน้องเนี่ยมาแอบอ้างพี่น้องประชาชน เลยคนไทยฮะเลยวันเนี้ยผมก็ น้องก็โอเคฮะเพราะว่ามาเปิดหน้าแล้วก็บริสุทธิ์ใจให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบทั่วประเทศหรืออ่าพี่นักข่าวสื่อมวลชนนะเพราะว่ามาตัวจริงเนี่ยฮะมาแสดงด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าเรื่องนี้ที่ว่ามีการแอบอ้างลักพาตัวหรือไปประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยน้องเนี่ยไม่เกี่ยวฮะ ครับผม
ตอนนี้ได้รับการประสานมาจากตำรวจแล้วหรือยังคะในเรื่องของกล้องวงจรปิดได้ไปไล่ดูไหมคะ
อ๋อตอนนี้ฮะทางตำรวจเนี่ยเมื่อวานก็ประสานมาแล้วว่าตอนนี้พูดง่ายๆว่ามีการแท็กซี่เนี่ยพาพาน้องไปเนี่ย เช็คทางกล้องวงจรปิดตำรวจทางหลวงหรือกรมทางหลวงเนี่ยรถไปอยู่ที่สระแก้วฮะแล้วว่าผลการเจ้าที่ตำรวจคิดว่าตอนนี้เรียกอ่าพูดง่ายเรียกคนพูดง่ายเชิญตัวแท็กซี่อ่ะที่ขับรถไปวันนั้นน่ะได้แล้วครับแต่ว่าอยู่ในขั้นตอนสอบสวน เพิ่มเติมครับ
หมายถึงสอนอจระเข้น้อยเรียก
นะตอนนี้ได้ได้ตัวแท็กซี่แล้วครับ ก็อาจอยู่ในระหว่าง ในสำนวนนะฮะก็รู้เพียงเท่านี้ครับ
ครอบครัวของผู้เสียหายครับเขารู้เรียกว่า คนนี้เป็นตัวจริง
อ๋อ ตอนนี้ผมก็ประสานไปครอบครัวผู้เสียหายทุกคนแล้วฮะญาติพี่น้อง ว่าตอนนี้วันนี้พอดีน้องเนี่ยตัวจริงเนี่ย มาขอความเป็นธรรมกับพี่นักข่าวกับผม ว่ามาแสดงตัวตนว่าไม่ใช่ที่ว่ามีการแอบอ้างชักชวนน้องมอมยาอะไรก็ตามฮะตอนนี้ครอบครัวเขาก็รู้แล้วครับ ครับผม
ครอบครัวเขาเชื่อไหมคะ
แต่คิดว่างานเนี้ยผมก็บอกครอบครัวไปเมื่อวานบอกคุณแม่เขาเขาบอกว่าเขาเชื่อฮะ เพราะว่าเขาเชื่อแน่นอนนะเพราะว่ามีการแอบอ้างผมว่าบอกครอบครัวครอบครัวก็โอเคครับ
นี่ค่ะจากการดูกล้องวงจรปิดอะค่ะทางตำรวจได้บอกไหมว่าพฤติการเป็นยังไงถูกทำร้ายจริงไหมหรือถูกมอมยาจริงไหม
คือตอนนี้ตำรวจไม่ได้บอกเขาบอกเพียงว่าอยู่ในสำนวนยังเปิดเผยไม่ได้ครับ
อันนี้ตำรวจของที่สอนอพื้นที่เกิด
อ่าจระเข้น้อยฮะ
ค่ะ
ขั้นสุดท้ายไปเจอรถที่อาสาแก้วครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็เชิญตัวแท็กซี่มาพบพนักงานสอบสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอยู่ในระหว่างสอบสวน
ขยายผล
ขยายผลต่อไปครับ
ค่ะแล้วเคสของน้องคนนี้ล่ะคะจากที่นี้จะขั้นตอนยังไง
ขั้นตอนตอนนี้ก็อย่างที่เดี๋ยวอาจจะหลังจากนี้ก็มีการเคลียร์บริสุทธิ์ใจว่าน้องไม่รับรู้เรื่องนี้เดี๋ยวอาจจะพาน้องไปที่กองปราบ เกี่ยวกับปอทหรือเกี่ยวกับ เฟซบุ๊ก หรือ อินสตาแกรม อะไรเนี่ยก็ให้พบพนักงานสอบสวนก็อาจจะใครที่ว่าปลอม เฟซบุ๊ก น้องก็ทางครอบครัวก็อาจจะ ดำเนินคดีต่อไปหรือก็เดี๋ยวไปปรึกษาพนักงานสอบสวนที่กองปราบต่อไปครับ
เป็นไปได้เลยไหมคะว่าพอสาวไปถึงตัวคนที่ก่อเหตุเนี่ยเราก็จะได้ใหญ่
อ่าอย่างนี้ฮะไอผมเนี่ยตอบไม่ได้อยู่ที่เจ้าที่กองปราบว่าเดี๋ยวถ้าน้องไปพบกองปราบเนี่ยมีพยานหลักฐานไปถึงใครก็ว่าไปตามกฎหมายต่อไปครับ